สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับการหาเงินนะครับผ่านแอปพลิเคชันเกมนะครับ LOCI Awakening นะครับ เป็นเกมเกี่ยวกับ NFT นะ มีฮีโร่ NFT อยู่ด้วยกัน สี่ ตัวด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็ข่าวสารใหม่นะครับ ก็ไม่มีนะครับผมนะก็คือมีข่าวสารเดิมแล้วก็มีข่าวสารใหม่คืออันนี้แหละทุกคนนะ ที่เป็นกฎ การรับค่าคอมมิชชั่นนะครับในส่วนของมังกรแห่งฟากฟ้านะครับ อันนี้ทุกคนนะ ก็นะครับ อันนี้ก็ตามนี้เนาะก็คือมีกฎการรับค่าคอมมิชชั่นสำหรับคนที่แนะนำเพื่อนนะครับ เขาบอกว่ากฎค่าคอมมิชชั่นการผลิตแบบที่หนึ่งนะคุณสามารถรับค่าคอมมิชชั่นได้ หกเปอร์เซ็นต์จากผู้ใช้เลเวลหนึ่งก็คือคนที่คุณแนะนำตรงมาเนาะแล้วก็คุณสามารถรับค่าคอมมิชชั่นที่ สองเปอร์เซ็นต์จากผู้ใช้ที่คนที่คุณแนะนำไปแนะนำต่อนะ แล้วก็คนนี้ไปแนะนำต่อคุณจะได้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็กฎค่าคอมมิชชั่นการซื้อแล้วก็การซื้อแบบที่สองนะคุณสามารถรับโบนัสไป ห้าเปอร์เซ็นต์จากผู้ใช้เลเวลที่หนึ่งนะก็คือรับโบนัสอีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะตรงนี้นะครับ อันนี้คือเป็นกฎใหม่ที่เขาได้ประกาศออกมานะครับนี่ทุกคนนะเรียนผู้เล่น เรายินดีที่จะแจ้งให้คุณทราบว่ากฎค่าคอมมิชชั่นได้รับการเปลี่ยนแปลงแล้วกฎค่าคอมมิชชั่นการผลิตเดิมยังคงไม่เปลี่ยนแปลงและเพิ่มค่าคอมมิชชั่นการซื้อเพิ่มเติมก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์อ่าอันนี้แหละทุกคนนะก็ไปดูได้นะครับในส่วนของข่าวสารใหม่ตรงนี้นะครับส่วนประกาศนะครับก็ไม่มีนะประกาศใหม่นะครับผมนะสนับสนุนก็ไม่มีเหมือนกันนะครับใครที่มีคำถามอะไรก็มาดูได้ตรงนี้นะว่ามีคำถามอะไรก็มาดูว่าคำถามไหนที่มันตรงกับเราเราก็มาดูได้มันจะให้คำตอบมาตรงนี้ทุกคนนะ โอเคนะครับอ่านี่ทุกคนนะผมได้กำไรแล้วผมได้ผลกำไรแล้วทุกคนจากการที่ ตัวละครฮีโร่ NFT ของผมไปขุดมานี่คนนะกดคำว่าเรียกร้องกับปั๊บปั๊บปั๊บเลยนี่ทุกคนนะ ก็ได้มาเพิ่มเป็น เท่าไหร่เจ็ด แปด เก้าแล้วทุกคนนะอ่ะแล้วก็กดต่อไปนี่ทุกคนได้มา สองจุดกว่านะครับ แล้วก็ เซฟิอุส ได้มาอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสี่ นะครับอ่ะตอนนี้ก็ LOC นะมีอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้าห้า แล้วก็ผมจะไปรับที่ผมขุดอีกที่หนึ่งก็คือที่เหมืองแร่นะก็อันนี้คือรับไปเลยนะ นี่ทุกคนนะ ศูนย์จุดเจ็ดสอง นะครับ แล้วก็อันนี้คือเป็นในส่วนของไอเทมทั่วไปนะครับ ก็เก็บสะสมได้เรื่อยๆตรงนี้นะครับผมไอเทมเหล่านี้นะแล้วก็เอาไว้ในการเติมค่า อี เอ็กซ์ พี แล้วก็เอาไว้ในการสุ่มอ่านี่เอาไว้ในการสุ่มฮีโร่นะครับอ่าฮีโร่แต่ว่าไม่ใช่ฮีโร่ NFT นะเป็นฮีโร่ในตำนานทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวเรามาส่งฮีโร่ของเราต่อนะครับ ส่งฮีโร่ไปทำการประจำก่อนแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะผมจะทำการ อ่ สุ่มอ่าเดี๋ยวเราสุ่มฮีโร่นะครับอันนี้ฮีโร่เป็นฮีโร่สามดาวนะครับ ได้มาตัวนี้นะครับก็หนึ่งตัวด้วยกันอันนี้ฮีโร่ห้าดาวด้วยกันนะครับ อ่าดูซิได้เท่าไหร่ได้ไซริลนะไซริลนะครับอ่าโอเคแล้วก็อันนี้ค่าประสบการณ์นะครับได้มาอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์สาม เอ็ม นะครับแล้วก็อันนี้ล่ะ ได้มาอยู่ที่เป็นไอเทมคริสตัลแห่งพลังทองคำนะ หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดสอง เค ด้วยกันนะครับอ่ะโอเคอันนี้แหละผมจะมาเก็บทุกวันนะวันละครั้งคือเก็บเงินเพราะว่าเหรียญ แอล โอ ซี ซี เป็นเหรียญอ่าโทเค็นนะแล้วก็นำไปแลกเป็นอ่าเงิน ยู เอส ดี ที นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งนะตัวละครไปนะไป ขุดต่อนะ ซึ่งตัวละครที่สามารถขุดในส่วนของเหรียญ แอล โอ ซี ซี คือตัวละครที่เป็น NFT นะสี่ตัวด้วยกันเนาะ ก็คือประกอบไปด้วยนะครับอ่าฟีนิกซ์นะ อ่าเฟซิโอสนะครับแล้วก็อันนี้ชื่ออะไรนะจำไม่ได้ทุกคนนะ อ่าแล้วก็มังกรแห่งฟากฟ้านะครับอ่าก็ต้องส่งสีตัวนี้ไปนะครับคนถึงอ่าสามารถที่ขุดได้นะในส่งเหรียญ แอล โอ ซี ซี ด้วยกันนะครับก็พรุ่งนี้ก็มารับต่อนะอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็มากดรับต่อได้ในส่วนของเหรียญ แอล โอ ซี ซี นะครับแล้วก็ไอเทมนะครับอันนี้ก็เราก็ส่งตัวฮีโร่ไปขุดเหรียญให้กับเราต่อทุกคนนะเป็นเกมง่ายๆเนาะเราก็เล่นแบบนี้เองนะแค่มากดรับเหรียญแล้วก็มาแข่งขันเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของการแข่งขันอีกที่หนึ่งนะ ที่ผมนั้นชอบเล่นในส่วนของเวลาดึกๆทุกคนนะ ผมชอบเข้ามาเล่นเวลาดึกๆเพราะว่า ไม่ค่อยมีคนมาเล่นเท่าไหร่ช่วงนั้นแล้วก็ทำให้เรานั้นได้รับไอเทมแล้วก็ขึ้นในส่วนของตำแหน่งได้ไวนะครับ มันคือตัวไหนเดี๋ยวผมจะบอกในคลิปนี้นะ วันนี้ก็มาอัปเดตรายได้นะครับในส่วนของ เกมนี้นะครับอ่า ตอนนี้ก็ทำไปแล้วอยู่ที่ยี่สิบ เอ่อยี่สิบหรือเปล่า แอล โอ ซี ซี เมื่อกี้นะครับ โอเคส่งตัวไปเรียบร้อยนะครับอ่า ยิ่งเราอยู่ในระดับสูงๆนะมันก็ต้องให้ส่งเยอะหน่อยนะครับ อันนี้ก็สามตัวด้วยกันนะ อ่าสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้ห้าตัวเลยโอ้โห ฮีโร่ที่เราไม่ใช้งานนะก็เก็บไว้เอาไว้ไปส่งให้มันขุดเหรียญให้กับเรานะขุดโทเค็นแบบนี้ทุกคนนะโอเค อันนี้ผมอยู่ในระดับที่สี่แล้วนะครับ ออกไปเลยนะแล้วก็ผมจะพาทุกคนไปดูในส่วนของ arena นะครับตรงนี้นะที่เป็นเกี่ยวกับการต่อสู้เพื่อแย่งชิงอำนาจประจำวันตรงนี้แหละผมอยู่ในส่วนของตำแหน่งแพลตินัมสามนะใครอยู่ตำแหน่งไหนบ้างนะคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะแล้วก็พลังป้องกันอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับพลังป้องกันอ่ะตอนนี้ผมมีบัตรศูนย์ ไม่สามารถแข่งได้อันนี้คือแพลตินัมนะซึ่งรางวัลของผมถ้าผมชนะอีกตาหนึ่งนะผมจะได้ของรางวัลเหล่านี้นะครับนี่ทุกคนนะ เหรียญนี้นะโทเค็นนี้สามารถที่นำไปอ่าดึงนะหรือไม่ก็นี่ทุกคนนะไปดึงตรงนี้ทุกคนนะที่เป็นวิญญาณนะอัญเชิญวิญญาณที่อยู่ในเลเวลที่ ห้านะครับที่อยู่ในดาวที่ห้านะเป็นดาวห้าดวงด้วยกันตรงนี้เนาะ โอเคตอนนี้มีเหรียญ แอล โอ ซี ซี อยู่ที่สิบสองเหรียญด้วยกันนะครับ อีกที่หนึ่งที่เราจะหาเหรียญ LOCC คือการเสี่ยงดวงในการที่เราเริ่ม arena แข่งกันเนาะก็ถ้าชนะจะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า LOCC ถ้าแพ้ก็เสียไปเลยหนึ่ง LOCC หรือประมาณ สิบ กว่าบาทนะครับ เวลาในการที่เราจะแข่งขันตรงนี้ก็คืออยู่ที่ สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาด้วยกันนะครับ ตรงนี้นะ ส่วนตรงนี้คือสร้างห้องนะผมว่าไม่คุ้มเท่าไหร่ในการสร้างห้องนะผมไปดูแล้วนะครับ เราจะได้ค่าเปอร์เซ็นต์น้อยมากทุกคนนะ ส่วนอันนี้คือการแข่งขันจากอันดับเนาะผมก็ไม่ได้ไปแข่งขันทีแต่ว่าอันแต่ว่าเขาให้ของรางวัลเยอะมากทุกคนนะเหมือนคนนี้ก็ได้ประมาณอ่าสี่สิบห้าดอลนะ อันนี้คือไม่ใช่ สี่สิบห้า เออใช่แหละ สี่สิบห้า ดอลนะ หลักพันกว่าบาททุกคนนะ นี่ทุกคนนะคนนี้ได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฮีโร่ของผมหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะทำการอัปเกรดตอนนี้เลเวลก็สูงแล้วทุกคนนะ ผมจะอัปเกรดตัวไหนเดียอืม ตัวนี้เหรอ ตอนนี้ก็เลเวลเยอะแล้วนะ ผมจะอัปเกรดตัวนี้ดีกว่านะครับ โอเค มันใกล้เคียงแล้วเป็นหนึ่งเลเวลหนึ่งร้อยสิบห้าหมดแล้วนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็จะไปอัปเกรดตัวนี้นะครับ อ้าว ตรงนี้อัปเกรดไปนะครับ หนึ่งดาวเหมือนกันนะคนนี้นะ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ไปเลเวลหกสิบเอ็ดแล้วนะครับคนนี้นะ เมื่อกี้นะครับผม โอเค แต่ว่าคนนี้ผมลืมอัปเกรดไปเมื่อกี้นะครับ แต่ว่ามันอยู่แค่ห้าดาวเองนะ ถ้าหกดาวก็จะครบนะในส่วนของอ่าสี่นี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้านะ แต่ว่ามันแค่ห้าดาวเองต้องไปสุ่มต่อ ออกยากตัวนี้ทุกคนนะ นี่ทุกคนออกยากมากเลยทุกคนนะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปทำการประลองการแข่งขันนะครับ อ่า เริ่มประลองกันเลยนะ ผมกดเลยปาดบุ่ม โอเคนะ เมื่อกี้ผมแพ้ไปหลายหลายนัดแล้วนะ หลายตาแล้วกับทีมนี้ เพราะว่าค่าประสบการณ์ของผมนั้นน้อยมาก คือเลเวลผมยังต่ำอยู่ แล้วก็ ตัวนี้ทุกคนน่าไร้กาจมากนะ สองตัวนี้นะที่อยู่แนบข้างนี้ก็คือว่ามันสามารถที่ไปส่ง damage ของมันคือฆ่าพวกเราได้หลายคนเลยนะครับ ตรงนี้นะ ต้องพยายามฆ่าตัวพวกนี้ก่อนว่ามันไร้กาจมากเลยทุกคนนะ ตอนนี้ก็สี่สี่แต่ว่าเหลืออีกตัวหนึ่งของมันของผมตายแล้วหนึ่งตัวนะ อันนี้มันมันมี damage ของมันเดี๋ยวมันจะปล่อยแล้วเปล่าผมไม่แน่ใจถ้ามันปล่อยก็อาจจะตายสองตัว อ่านี่ทุกคน เออตายไปสามตัวเลยทุกคน เออสี่ตัวเลยทุกคน นี่เลยทุกคนมันไร้กาจมากตัวนี้ทุกคนนะถ้าว่าใครมีนะ โอ้โห น่ากลัวมากตัวนี้ทุกคนนะ แต่ว่าค่าค่าชีพจรของมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะในส่วนของในส่วนของค่าชีพจรของมันคือตัวนี้ทุกคนนะ นี่นะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ในส่วนของหัวใจของมันนะ แต่ว่า damage สูงมากนะ แล้วก็การป้องกันคือไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมนะ โอเคทุกคนนะก็วิดีโอนี้นะครับมาอัปเดตนะเกี่ยวกับรายได้นะผมประมาณนี้แล้วกันเนาะตอนนี้ก็ได้มาประมาณนี้แล้วกันเนาะของวันนี้ก็ได้มา เกือบ ห้า นะ เพราะว่าผมมีตอนแรกคือ เจ็ด นะ เจ็ด แอล โอ ซี ซี แล้วก็ได้ตอนนี้ สิบสอง เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ก็ได้มา ห้า แอล โอ ซี ซี ด้วยกันนะครับ ผมจากการที่เราขุดวันนี้นะครับ ซึ่ง ห้า แอล โอ ซี ซี เท่ากับเท่าไหร่นะ เดี๋ยวมาลองเปลี่ยนดูนะ เราจะเปลี่ยนเป็น ห้า นะครับ เดี๋ยวผมขอใช้คีย์บอร์ดนะครับ อ่ะ G-board นะ ห้า อ่ะ ถ้า ห้า ละเท่าไหร่ ได้ไหมได้ไหม อ่า ห้า นะครับ ห้า ก็ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ดอลลาร์นะ ประมาณเกือบเกือบ หกสิบเจ็ดสิบ บาทนะที่ผมทำได้ต่อวันนะตอนนี้นะครับ ผมจากการที่ฮีโร่ไปขุดเองนะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนหมดเลยนะ ได้มาอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสามศูนย์แปดสี่ ดอลลาร์นะ กดได้เปลี่ยนเลยทุกคนนะ อ๋อ มันเปลี่ยนแล้วเหรอ มันไม่เปลี่ยนอีกทุกคน เดี๋ยวลองเปลี่ยนใหม่นะ เมื่อกี้มันบั๊กแน่เลย กด แม็ก แล้วก็เริ่มแรกเปลี่ยน แอล โอ ซี ซี ไม่พอเหรอ ซึ่งผมมีอยู่นะ ทำไมเขาว่าไม่พออ่ะ งงอ่ะ มันบั๊กแล้วปล่อยผมออกออกจากแอปก่อนนะ โอเค ทุกคนนะก็กดเข้าเกมใหม่นะ เดี๋ยวผมจะลองใหม่นะว่ามันจะได้หรือเปล่านะในส่วนนี้นะ เมื่อกี้มันไม่ได้ทุกคนนะ อ่ะ ผมกดเข้าไปใหม่แล้วก็ไปแลกเปลี่ยนใหม่นะ มันจะบั๊กอีกหรือเปล่าในส่วนนี้ก็กดใหม่แล้วก็เปลี่ยน อ่า ได้ทุกคน เมื่อกี้มันบั๊กนะ คือเราต้องออกจากเกมก่อนแล้วก็เข้าเกมใหม่ ตอนนี้ก็ทำได้อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดหกสี่สอง ดอลลาร์ ยู เอส ดี ที นะครับ ตรงนี้นะ โอเค ทุกคนนะ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปวิดีโอใหม่นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ